ดรเมนี่ค่ะ ดรภาดาภัสสรภาดาพิลาธานันท์ค่ะ โครงการนี้นะคะมันเป็นส่วนหนึ่
ชื่อว่า
งของโครงการใหญ่ที่ชื่อว่าดรเมนี่
ค่ะ
Friend of the Voice Charity แต่งานในวันนี้มีชื่อพิเศษนั่นก็คือพี่บ้านใหญ่เลียแผลใจน้องจร
ค่ะ
พี่บ้านใหญ่ก็คือพี่ๆหมาที่อยู่ในรูปนี้นั่นเขาเป็นตัวแทนพี่บ้านใหญ่เพราะเขาได้อยู่บ้านหลังใหญ่ เขาก็จะเอาเงินในส่วนนี้ที่เขามาทำบุญในการถ่ายรูปในนิทรรศการวันนี้ค่ะ เอาไปช่วยน้องบ้านเล็ก นั่นก็คือน้องจรจัด โครงการนี้มันเริ่มต้นจากการที่เมนี่ได้รับเกียรติรับเลือกให้เป็นหนึ่งใน Friend Icon Top Friend of the Voice โครงการนี้ปีนี้เขาจัดขึ้นมาแล้วก็เลือกดาราเซเลบริตี้
ค่ะ
20 ท่านเพื่อที่จะมาช่วยกันรณรงค์ในการช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดค่ะ ฝากเลยนะคะตรงที่ว่าใครเนี่ยที่มีน้องหมาก็กรุณาเลี้ยงไว้จนวินาทีสุดท้ายของเขาอย่าทอดทิ้งเขาเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาของน้องหมาจรจัดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหมาที่อยู่ตามท้องถนนนะบางคนเอาหมาของตัวเองเลี้ยงไม่ไหวเป็นโรค support ไม่ไหวเอาไปทิ้งพอไปทิ้งเสร็จปุ๊บเกิดปัญหากับคนอื่นและพวกเราก็ต้องมาช่วย support กันไปเรื่อยๆไม่มีจบสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่พร้อมไม่เลี้ยงไม่เอามาเลี้ยงนะคะ ต้องใจแข็งแต่ใครที่เจอน้องหมาจรจัดแล้วถ้าช่วยได้ขอให้ช่วย
คือต้องบอกเลยว่าแบบ ถ้าเป็นงานหมางานสัตว์เลี้ยงงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยคือยินดีเต็มที่แล้วก็ยิ่งเป็นแบบ
อะฮะ อาๆ
พี่เมนี่พี่เก๋อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืม
ไม่มีปัญหาได้เลยครับ
อะฮะ
ครับ
ค่ะ
พี่เมนี่ก็อยากให้มีธีมเหมือนแบบทำเป็นรูปสัตว์เลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาโอ้โฮ
ก็เลยแบบ
น่ารักเห็นไหม
ก็เลย เอาไปเป็นตัวอย่างว่าแบบใครมีหมามีอะไรก็สามารถมาสั่ง paint ได้เพราะทุกคนที่รักหมาเขาจะชอบแบบมันก็จะเป็นหมา คือมันไม่ได้แบบ เวลาถือมันก็ไม่ได้ดูแบบ
ใหญ่มาก
เก๋ๆดูเหมือนเป็นลายเป็นลาย
แล้วมันเป็นเฉพาะของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถือง่ายๆถือของใส่ของน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเวลาไปเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยต้องมีแบบกระบอกน้ำมีใดๆที่เก็บอุนจิ
อือฮึ
ถุงเถิงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปในนี้ได้
ค่ะ
เราโครงขึ้นมาเลยของเราเองแล้วก็จะแบบมันก็จะเหมือนแบบเปียโนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบใส่ของได้ด้วย ตั้งโชว์ได้อะไรอย่างเงี้ยข้างในนี้เป็นอย่างงี้ ก็คือ
เฮ้ย นกดูดิ
ใส่ได้แบบ ครบครันมากก็คืออันนี้คือแบบค่อนข้างจะเป็น
โอ้ นี่คือเป็น นึกว่าเป็นเปียโนนะ แต่คือหล่อ
ใช่ใช่
อันนี้หล่อ
ใช่ครับแล้วอย่างบางคนก็ซื้อไปก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ตั้งโชว์ ยังไงก็ฝากติดตาม Happy Berry ด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดแบรนด์เสื้อผ้าใหม่ชื่อ Honey Bunny ยังไงก็จะมีของใหม่ๆเก๋ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ
วันนี้มาพร้อมลูกชายหรือลูกสาวเนี่ย
ลูกชายครับมาทั้งลูกชายและลูกสาวเลย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช
พูดถึงหมาพันธุ์นี้หน่อยเขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
่ กริฟฟอนค่ะ
อืมเลี้ยงมากี่ปีแล้วเอ่ย
เพิ่งเลี้ยงน้องไม่นานเองเพิ่งได้น้องมาน้องเพิ่งอายุ8-9 เดือนเองค่ะ
ค่ะแล้วเลี้ยงมาประมาณกี่วัน
โอ้ยหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วได้น้องมาประมาณตอนน้อง6-7
<laughs>
เดือน เพิ่งได้คนนี้น้องใหม่น้องชายคนเล็กของบ้านค่ะคนนู้นพี่สาวคนโตอยู่นู้น
อ๋อค่ะ อา อาค่ะให้พูดถึงการเลี้ยงสุนัขนิดหนึ่ง เราเลี้ยงยังไงบ้าง
อืม เราเลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกเลยอ่ะเราเลี้ยงเหมือนเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยนี่นอนด้วยกันทั้งคู่ที่เอามา
อือฮึ
อุ้ยฝากทุกคนที่เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเลยละกันนะคะอยากให้ดูแลเขาอย่างดีเพราะว่า เราอะอาจจะมีหลายๆเรื่องในชีวิตแต่เขาอะมีแค่เราคนเดียว
อาหวานกว่าอีก ถ้ามีงานเกี่ยวกับหมาแมว
ค่ะ
จะต้องเห็นพี่ชีน
เจอกันแน่นอน
อาเพราะเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่ารักหมา
ก็ทาสหมานี่เอง
มากๆอืม
<chuckles> นะคะ เป็นคนรักหมานะคะ แล้วก็เราทำโรงพยาบาลสัตว์ด้วย ก็ทำให้เราเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะคะ มีจิต อาสาใด ๆ หรืองานการกุศลใด ๆ ถ้าเราสามารถไปร่วมได้เราก็ยินดีค่ะ
ค่ะ น้องน้องชื่ออะไรคะ
มองบลังค่ะ
อะฮะมองบลังอายุเท่าไรเหรอคะ
มองบลัง 5 ขวบ
อืม
มีอีกคนด้วยเคนยา <laughs>
อ๋อวันนี้เอามา2 เลย
เอามา 2 เลย
อะฮะ
วันนี้ก็มีเคส เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปพูดบนเวทีนะคะน้องแซลมอนตัวใหญ่
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเคสหนึ่งที่ไม่พร้อม ไม่เข้าใจ
อือฮึ
แล้วก็เลี้ยงนะคะ
อา
น้องมาอยู่กับโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยตั้งแต่ตอนอายุ 2 เดือนนะคะ มีปัญหาเรื่องข้อสะโพก
อืม
คุณพ่อคุณแม่ที่รับเลี้ยงมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยง ท้ายที่สุดน้องอยู่กับเราตั้งแต่ 2 เดือน
อะฮะ
รักษาดูแลมาจนถึงวันนี้จะ 3 ขวบแล้วค่ะ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่พร้อมไม่เข้าใจอย่าเลี้ยง
สวัสดีค่ะพี่แหน
สวัสดีค่ะโอ
วันนี้เป็นผู้บริหารอีกแล้ว
วันนี้นะคะมาจัดการนะคะโครงการใหญ่มากคือทำบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่บ้านใหญ่เลียแผลใจให้น้องจรจัด
อือฮึ ค่ะ เห็นว่าเอาสุนัขมาด้วย
นี่อาสนะมาด้วยเนี่ยค่ะ
ไม่หือไม่อือเลยเลี้ยงง่ายมาก
ไม่หือไม่อือเลี้ยงง่ายอุ้มไหนก็ไปตลอดเวลา
<laughs>
เลือกรูปนี้นะคะคนอื่นก็รูปจะน่ารักกระนุ้งกระนิ้งดูรูปแมวของคุณแม่มีแลบลิ้นใส่ด้วย
อะฮะๆๆ <laughs> อา
นี่แม้แต่แมวยังหลอกใส่เลย <laughs> เป็นจริงแมวชื่อซันชาย
<laughs> นี่แมวตัวจริงเปล่า ของพี่เหรอ
น่ารักไหม
พี่เลี้ยงจริงๆใช่ไหม
ก็แมวชาวบ้านเอามาเลี้ยง <laughs>
อา
จริงๆแล้วนะคะ อยากจะให้เลี้ยงเพราะความรักไม่ใช่แฟชั่น
ค่ะ
เพราะว่า เอาเข้ามาแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจก็ทิ้งเขาหรือไปให้คนอื่นพี่ว่ามัน hurt นะเรามองคิดถึงตัวเราเองสิ รักๆเราอยู่แล้วก็มาทิ้งเราอย่างเงี้ย
อา
เรายัง hurt อกหักดังป้อขนาดนี้เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ขอให้รักเขาจริงๆ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น หมาหรือแมวที่หน้าตาดีหรือว่าอะไร
อืมๆ
บางทีมันถูกจริตกับเราก็เลี้ยงหรือเลี้ยงเพราะความรักจริงๆอยากให้ความอบอุ่น
เลี้ยงเมื่อพร้อมแล้วเขาบอกว่าเลี้ยงแล้วก็ต้องมี skill ในการเลี้ยงด้วยรู้ว่าเลี้ยงต้องเลี้ยงยังไงด้วย
ถูกค่ะคือขอให้เขาเลี้ยงเหมือนกับ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา ให้ความรักให้ความอบอุ่นกอดเขาเยอะๆ
อา